เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu Focus นั่นเองนะครับเอ๊ะเซิร์ฟเวอร์นี้ตั้งชื่อแปลกๆนะครับผมไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับมารีวิวให้คุณผู้ชมนะครับได้ test ได้เล่นกันเช่นเคยนั่นเองมาเรามาอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ครับผม Mu Focus นั่นเองหรือว่าโฟกัสนะฮะกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาในเอสแรกนะครับเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมช่วงเวลา ห้าโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมแจกนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับผมแล้วก็แจก point หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญฟรีนะครับก็คือเติมฟรีโอ้จัดมาอย่างนี้เลยเหรอกิจกรรมแชร์โหดขนาดนี้เซิร์ฟนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเซิร์ฟเวอร์เลยละกันนะครับจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับมีเหรียญข้าม quest จะแจกมาให้เราฟรีโอ้โหมาแล้วเหรียญข้าม quest มีปีกระดับสิบสองจะแจกมาฟรีครับมุกคาบประสบการณ์แจกมาแปดสิบอันฮะอู้ของแฟชั่นแจกมาอีกแล้วอันนี้บวกสิบปะเนี่ยใช่ครับผมของแฟชั่นบวกสิบนะครับจัดเต็มคาราเบลเลยนั่นเองทุกคนครับอุปกรณ์เริ่มต้นแจกมาเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นขั้นอะไรเอ่ยเป็นขั้นสิบสามจะแจกมาฟรีอุปกรณ์เริ่มต้นแจกฟรีด้วยนั่นเองนะครับของแฟชั่นน่าจะเป็นลูกเล่นบวกสิบให้เลยนะครับชุดแฟชั่นรอยเท้าต่างๆนะครับนี่เป็นไงบวกสิบจัดเต็มคาราเบลครับ แจกแน่นๆจุกๆรอยเท้ามีอะไรบ้างเนี่ยปีกแฟชั่นผมรู้สึกว่ากรอบของไอเทมเนี่ยมันมันเป็นสีออร่าแปลกๆนะทุกคนสวยดีอะเนี่ยกรอบของอุปกรณ์ต่างๆไอเทมนู่นนี่นั่นนะครับนี่ทุกคนดูกรอบเขาน่าจะทำใหม่นะครับมีแสงออร่าสวยมากเลยนั่นเองนะครับสรุปของแฟชั่นปีกรอยเท้าชุดแจกบวกสิบเลยนั่นเองครับผู้เริ่มต้นแจกมาค่าพลังแสนห้าครับทูตทรงพลังออฟ สองเปอร์เซ็นต์ และแร่แปรธาตุด้วยตัวนี้จะแจกมาฟรีสี่ตัวนะครับอือหือจัดไปนะครับเราต้องใส่ให้ครบนะฮะมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงครับสจีแจกมานะครับเป็นม้าราชาธมินและแร่แปรธาตุออฟแม็กหนึ่งอันนะครับตัวนี้พลัง สี่หมื่นสองพัน นะจะแจกมาฟรีมาสี่ตัวแจกฟรีครับมีอะไรบ้างมีอสูรเมฆสีนะครับเดี๋ยวเราใส่ให้ครบเลยละกันของจะแจกเริ่มต้นนะครับนี่เรียบร้อยสี่ตัวมีอะไรบ้างครับอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาให้เราด้วยนะครับทุกคนนะตัวนี้ขั้นที่สิบครับออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะโอ้จัดไปครับของแจกอย่างอื่นมีผลไม้ห้าสิบลูกหนึ่งลูกห้าร้อย status จะแจกมาให้เราฟรี magic crystal วิญญาณดาวจะแจกฟรีครับแล้วก็เป็นของอันนี้อะไรเอ่ยโอ้โห คัมภีร์นะครับ อันนี้เป็นคัมภีร์แจกมา เก้าพันเก้าร้อย เก้าหมื่น ไม่ใช่ เก้าพัน นะฮะ ของเลื่อนขั้นต่างๆนั่นเอง นี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Focus นะครับ มีประมาณนี้ กิจกรรมในคา โอ้โห เยอะมาก ทุกคนดู อะไรบ้างเนี่ย ของแรกต่างๆนะ เป็นกล่องต่างๆ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ กล่องสุ่มต่างๆนะครับ นี่เป็นคริสตัลต่างๆนะครับ โอ้ my god นี่คือของแจกกิจกรรมในคาอีกต่างหากนะครับเทศกาลล็อกอินรายวันนะครับ ได้รับเป็นหนังสือจอมเวทต่างๆนะครับ น่าจะเป็นพวกเลื่อนขั้นต่างๆนะทุกคนนี่ครับ รวบรวมอยู่ในเทศกาลล็อกอินรายวัน กิจกรรมราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับ ได้รับฉายาหมาป่าพเนจรครับ น่าจะเป็นสัตว์ขี่กับผู้ที่โหดที่สุด จะแจกมาในราชาเติมเงินนั่นเองนะครับ นี่ โอ้โห มีปีกด้วย โอ้ ปีกตัวนี้ สามร้อย ปีกเลย ปีกตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อาวุธแฟชั่น มีหนังสือจอมเวทต่างๆนะครับ ในราชาเติมเงิน จะได้รับไอเทมประมาณนี้ ส่วนราชาสายฟรีครับ ได้รับเป็น diamond หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้รับฉายาเทพทู สัตว์ขี่ตัวนี้ตัวพิเศษเลยออฟห้านะครับ เล่นแร่แปดธาตุครับทุกคน จะแจกมาในราชาสายฟรีอันดับที่หนึ่งครับ ราชาสายฟรี โอ้โห อันดับที่หนึ่ง อันนี้ก็แจกสัตว์ขี่ตัวโหดเหมือนกันนะเนี่ย เล่นแร่แปดธาตุ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าพลัง เก้าหมื่นแปดพัน เลยนะครับ มีปีกแจกมาด้วยฮะ ในราชาสายฟรีนะครับ แล้วก็อาวุธแฟชั่นนั่นเอง ตัวอัปเกรดใหม่แน่ๆเลย ราชาสายฟรีก็ถือว่าได้ของดีอยู่นะ เติมเงินครั้งเดียวนะครับ ได้รับเป็นพวกหนังสือจอมเวทต่างๆ เยอะแยะมากมายกับเติมเงินครั้งเดียวนะฮะ ล่างสุดนะครับ ได้รับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ออฟห้าขั้นสามสิบ เซตพูดกับยันป้องกันตัว ยี่สิบห้า ออฟห้าครับ พูด โอ้โห ค่าพลังแสนหก เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ออฟเขียวมันแจกเยอะขนาดนี้ได้เลย ของสายทูเติมเงินครั้งเดียวนะครับ เซตปีศาจสาวนะครับ ตัวนี้และแร่แปรธาตุออฟเขียว สิบ บวกนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ละ ยี่สิบ บวกนะครับ เฮ้ย <laughs> เติมเงินครั้งเดียวได้รับพูดโหดขนาดนี้เลยนะครับ แม่จัดเต็มจริงๆ เติมเงินรายวัน โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย มีของแฟร์ของแรก มีเพชร มีของเลื่อนขั้น โอ้โห เต็มเลยครับทุกคน เติมเงินรายวันได้ของเยอะมากเลยนะครับ เติมเงินสะสมนะฮะ ได้รับเป็นของเลื่อนขั้นของแฟชั่น เซตสัตว์ขี่สายเติมเงินนะครับ เติมเงินสะสมนะ แล้วก็จะมีผลไม้ มี diamond นะครับ มีกล่องอะไรเนี่ย กล่องเซตทูขั้น สามสิบ นะครับ เครื่องประดับหนังสือจอมเวทต่างๆนะครับ ในเติมเงินสะสมถือว่าของเยอะมากเลยทีเดียว รีออฟสัตว์ขี่สายฟรีมีด้วยนะครับ รีออฟสัตว์ขี่สายเติมนะฮะ ก็มีด้วยนะครับ และของที่ไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นสามารถแลกรีได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมแลกสัตว์ขี่สายฟรีก็มีนะครับ แลกสัตว์ขี่สายเติมเงินนะครับ แลกพูดสายฟรี แลกพูดสายเติมเงินจำแนกแยกอย่างชัดเจนนะครับ ยันป้องกันตัวมีแบบฟาร์มกับแบบเติมนะครับ สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้ตีบวกให้นะครับ อ๋อตีบวกให้ยันป้องกันตัวเป็นตัวล่างๆนะครับ ขั้น เอ่อ เก้าสิบเก้า นะครับ บวกเจ็ดไล่ล่าเจ็ดสิบเอ็ด ออฟสองนะครับ พลัง หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ แน่นอนสิยันป้องกันตัวมันต้องโหดึงเว้นะครับผมนี่แล้วก็มีแบบเติมแบบฟาร์มด้วยนะครับแลกชุดแฟชั่นพิเศษนะครับชุดแฟชั่นพิเศษน่าจะเป็นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะทุกคน นี่ฮะของแรกก็ใช้เป็นหนังสือจอมเวทนะในการแลกครับอาวุธแฟชั่นแรกมีแบบหนึ่งแบบสองนะครับแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับปีกแฟชั่นแรกมีแบบอ่าฟาร์มแล้วก็แบบเติมเงินนั่นเองนะครับตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดมีหลาย choice ด้วยให้เราเลือกแลกนะครับฉายาโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ เซิร์ฟนี้แลกฉายาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย กี่ choice วะเนี่ยเกือบสิบ choice ครับทุกคนฉายาเลือกแรกนะเยอะมากประดับล่ะ โอ้โหประดับก็เยอะไม่แพ้กันนะครับเนี่ยฮะ choice แรกประดับนะครับน่าจะทุกอย่างในเซิร์ฟเวอร์รอยเท้าล่ะ รอยเท้าแรกมีสี่ choice นะครับแลกจุกๆสายฟาร์มผมว่าแลกจุกๆเลยนะครับสำหรับของแลกนะพวกประดับฉายาต่างๆนะครับกิจกรรมค่อนข้างแน่นนะเซิร์ฟเวอร์นี้ใช้จ่ายสะสมเทศกาลเนื้อตัวมอบของขวัญนะครับรับของขวัญสวัสดิการต่างๆนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แจกหนักกิจกรรมแน่นพอสมควรเลยมีทั้งสายฟรีสายเติมเงินสาย top up ราชาสายฟรีต่างๆอีเวนต์ต่างๆประมาณนี้สำหรับรายละเอียดกิจกรรมในคาเซิร์ฟเวอร์ Mu Focus S แรกของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูของ drop monster มีอะไรบ้างหน้าเมืองมีอะไรบ้างนะครับหน้าเมืองมีแร่เราเก็บนะครับมีบอสให้เราตีด้วยนั่นเองทุกคนครับแต่ว่าเราตีมันได้หรือเปล่านะ จริงๆอะผมสามารถใส่อุปกรณ์เริ่มต้นได้นะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ครับทุกคน บอสตีเราได้ไหมได้นะครับแต่ไม่ได้แบบตีทีเดียวตายนะค่อยๆลดนะครับแสดงว่าเราก็มีค่าป้องกันอยู่ประมาณหนึ่งสำหรับของเริ่มต้นก็ดูว่าซัดบอสได้นะครับประมาณหนึ่งสำหรับของเกิดครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้ของ drop monster ผมว่าเยอะนะเซิร์ฟแนวนี้ดูจาก ลูกเล่นตามสไตล์เซิร์ฟเวอร์เฮ้ยเดี๋ยวเราซัดบอสตายด้วยเหรอ เฮ้ยเราตีบอสตายด้วยทุกคน <laughs> ของ drop เยอะแน่นอนสำหรับเซิร์ฟแนวนี้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดใหม่นะวันที่ยี่สิบเจ็ดใครชื่นชอบถูกใจลูกเล่นเซิร์ฟแนวนี้จัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับส่วนท้ายคลิปวิดีโอนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย